มาต่อกันที่ข้อ 11 เลยค่ะ ลิมิตของมี 2 ตัวคูณกันค่ะ 2 ฟังก์ชันคูณกันคือ x บวก3กับ x กำลัง2บวก2แทนค่าไปเลยด้วย x เป็นลบ1เนาะ ตรงไหนที่เป็น x แทนด้วยลบ1ลงไป วงเล็บแรกก็จะได้เป็นลบ1บวก3คูณอยู่กับลบ1ยกกำลัง2แล้วบวกด้วย2เดี๋ยวเปลี่ยนวงเล็บนี้นิดนึงให้มันแบบ ค่อยๆคิดค่ะ ลบ1บวก3หรือ3ลบ1นั่นเองเหมือนกัน ก็จะได้เป็น2ต่อไปวงเล็บหลังค่ะ คิดนิดนึง ลบ1ยกกำลัง2มีค่าเป็นอะไรลูก ลบ1ยกกำลัง2ก็คือ1ใช่ไหม บวกกับ2มันก็เลยเป็น3นะคะ วงเล็บหลังเนาะ1บวก2ได้เป็น3อย่าลืมว่าวงเล็บหน้ากับวงเล็บหลังมันคูณกัน2 3ก็เลยเป็น6ค่ะ ตอบเรียบร้อย ยากไหมอ่ะ คัดลอก ง่ายเนาะ ได้แล้ว เพราะฉะนั้นลิมิตของข้อนี้ก็เลยตอบ6ค่ะ ข้อ11เรียบร้อย